Warm
สองเพลง
อ่ะ
Why today you talk with me?
ฮะ
Why today you talk with me?
ไม่มัน จะมาพูดอะไร
Because before I don't talk with you ฮะว่า
เมื่อกี้ มึงจะมาถามอะไรเมื่อกี้
มันอยากพูดกับผู้ชายแน่เลยกูว่า
บ้าก็จะอยากรู้ไงว่า
เปลี่ยนกันไหมล่ะ
แบ่งยังไงเพราะว่า กลุ่มเราใช่ปะ
อ่าฮะ
มีหนึ่งคนคู่กับรุ่นพี่แล้วคนนั้นก็คือดีมเว้ย
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ดีมก็เป็น introvert ต้องคู่กับรุ่นพี่ที่ไม่รู้จัก
เออ
ก็เลยสงสัยว่า
super introvert
เออแบบว่าอะไรเป็นคน introvert ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยคู่กับรุ่นพี่จะรอดไหม
พี่เขาบอกพี่เขาหันมาพูดกับเราว่าเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวจะส่งให้ดู
จริงปะเนี่ย อุ้ยเฮีย
มึงพูดจริงเหรอ
ไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่เอา
เอาเขาพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
พูด บอกว่าเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เขามีประสบ้การณ์
โอ ย
เออกูกะ
เขาถามอาจารย์
จะเขียน กูเขียนเอาไลน์อาจารย์ปุ๋ยไว้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปเขียนต่อ
กูว่ากูจะรอจบให้ ของอาจารย์ค่ะ กูเรียนจบกูจบกูอะไรไม่ไหวอาจารย์
ไปไป
อาจารย์
เหนื่อยจัง
กูถามแล้วเด็กูถามแล้วอย่างกูถาม
ซอยสุยาง ทักไปเลย แล้วก็จำได้ทุกอย่างเลยว่ะ
แล้วเป็นครู แล้วก็จะมีนี่ตรงขัดก่อนในหัวเราบางอันกันลืมกับไปคนไปแฝง
อ๋อ เอื้อยตาล กูเข้าใจว่าเอื้อยตาลอยู่ในของ
ไอหยก
เอื้อยกลุ่มเจ้า
เอออยู่
นี่มันนี่
อ่าปีไหน
ฮะ
เอื้อยกลุ่มเจ้าปีไหน
ก็ลูกก็ได้ถาม
เอาพอไปมาถามละ
ก็คุยกัน
อย่าง
พวกกูไม่คุยกันกับพี่เขาเลย
ไม่คุยกันด้วยซ้ำไม่มีแชทกลุ่มด้วย
เออเวลา discuss ก็แบบ
เงียบพี่เขาก็เงียบพวกกูก็นั่งคุยกันต่อ
เออ
แล้วแบบถ้าเขาจะบอกเขาจะบอกอันนี้พี่เล่าให้ฟังนะ
เออกูจะนั่งฟัง
อันนี้พี่รู้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง อันไหนพี่เขาไม่รู้พี่เขาก็จะนั่งเงียบอันไหนเขารู้ก็จะบอก
อันไหน เขาก็
งุดงิด
You always record the video. I need to know about your memory.
ฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้ก็ไปบ้านน้อง
Is it full?
Memory okay. You can go to YouTube, check my YouTube channel.
Oh, because after you record and you delete it, right?
อะไรอ่ะ
Some video I delete it
อ่า
if it's allusion to someone แปลว่าอะไร
อ่าฮะ บ่รู้
allusion แปลว่าอะไร
บ่ฮู้
เอาเออว่ะยังไม่ได้เรียน
กับ กูบ่ฮู้กูเฮ็ดจังได กับกูบ่ฮู้
ชมพู่ก็น่ามูจักบ่ allusion แปลว่าหยัง
คนแม้แต่จำว่าได้
เออก็วีซ่าซานมุกสละ
เอาเลยใช่
วีซ่าซานมุก
เรียน
ชั่นเรายังเรียน เออ
ก็ไม่ก็เราก็คิดว่าเองจะไปอ่านแบบล่วงหน้าอะไรเงี้ยอ๋อไม่
No. เฮ็ดเอาซะบู้เฮ็ดเอาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอา
แก
โอเค
เราอ่านถึงไอ้ person อะไร
personification คืออะไรรู้ยัง
บุคลาธิสถาน
อ่าบุคลิกศาสตร์มีหน้าที่อะไร
คือการเปรียบเทียบสิ่งที่มีอยู่ให้เป็น
เออ
ก็ถึงตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์จะขึ้นไอ้นี่ ใช่ เออนั่นแหละก็ถึงตรงนี้แหละ มี personality อะไรนั่นแหละแล้วก็
So this is do you think this your
กู มันเป็นยังไง
ฮะ
อะไรดิแตน
คืออะไร อ๋อกูพับมา
What you need to say?
Do you think this is your actual look, right?
I look like myself.
ถามว่าอันนี้คือแบบว่าลุคจริงๆใช่ไหมที่คิดว่าเป็นตัวเองอะ
Yeah, I think it's myself.
How why is like น้องเต้าหู้อ่ะ
I don't know, maybe it's because just my hair, like dark hair
Yeah, dark hair and curly, right?
and wear yeah, and wearing glasses.
So do you like before that you same as her?
Yeah, I know because that video is really famous in TikTok.
Oh, that's why.
So I know. But I don't need to be her. I don't need to be her. I didn't copy her.
กูทำไมพับมา ตัวเดียวอ่ะ
I know, I know.
นี่ไงนี่สอง
ฮะสองตัวจ้ะ
ไปพับที่ไหนอ่ะห้องสมุด
เออ ห้องสมุดไงเขาจะมีทุก
คือมันตัวละคือมันตัวละ
เออ
กูเหมือนมึงเลยอ่ะ
อะไร
เนี่ยมันเหมือนมึงเลย
เออมันเหมือนมึงเลยอ่ะ
มันก็เรียกว่าเป็น
โคตรจะเหมือน
เอกลักษณ์ เพื่อนทำเพื่อน นะจ๊ะ
แบบ เป็นแบบเหมือนแบบซิมิล่า
แล้วอยู่ตรงนี้แล้วเดินกลับเลยนะ
ซิมิล่าหรือซิลี่นะ ซิลี่ แบบคือมันเหมือนแบบซีรีส์เลยอ่ะ look like กับ
อ่ะ
you อ่ะ
อันนั้นเรียกว่าดั่ง ถ้าเหมือน
ไม่ได้
เหมือนคือ metaphor จ้ะ
ไม่ไม่ใช่เมตาฟอร์นี่ซิมิลี่
ซิมิล่าคือคล้ายๆกัน
ยังไง เอาซิวิล่า เอาเข้าไป จ้าที่สบายใจจ้า
I look it for myself.
Remember นะ this video นะ will be a memory
กูต้องข้าม สะพานไป
I memory for what?
กูอยากกินไอติมมาก
Is it so
โอ้
ฮะ
delicious? กลับบ้านต้องข้ามสะพานไหม
ใคร ไม่สิ
ไม่เพราะว่าบ้านมันอยู่พอดี
กูก็เดินเออกูก็เดินไปพระอินทร์
มึงก็เดินผ่านโรงเกลือผ่านหอส้มผ่านไปนู่นเลยเหรอ
แมน
กูย้ายมาอยู่หอต้มแล้ว
จริงปะเนี่ย
เออ
อ่ะแล้วมันก็ต้องเดินไปดิเฮ้ยเดี๋ยวเดินน้ำได้บ่
เออ ไม่แต่ว่าพวกกูจะไปโลตัส
แต่วันนี้จะไปโลตัส
โลตัสอะไร
ไปโลตัส
โลตัส กาวะ
เอาไปเที่ยว
ไปซื้อของ
ไปบ๊ายบาย
ไปบ้านนะมึง
ไปเลยบ๊ายบาย
Yeah. You should come with me.
กูจะซื้อไอติมค่ะ กินปะ
จะเลี้ยงเหรอ
กูจะเลี้ยง
เฮ้ยไม่เชื่อหรอกครู
เดี๋ยวปะล่ะ
กินเลยกินเลยไม่เอา
ฝนจะตกอย่า
ฝนจะตก
โอ้ย
กินเลยกินเลยเราไม่อยู่
อ๋อแต่ชาเขียวแล้วนะ
ก็กินผมฮะ
เหลือแต่ชาเขียวแล้วเดียว
ตายแล้วทำไมอ่ะเอาปะ
ไม่เราไม่กินภูกินเลย
ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
ชาเขียวมัน จะฉุนไหมอ่ะ
อร่อย
แน่นะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเอานี้สิแนะนำอันเนี้ย
เอาอันนี้แหละ
ยังเลย
ตั้งแต่กี่โมงอะคะทำไมหมดแล้ว
พี่เอามาไม่เยอะครับ
อ๋อ
ไม่หมด
ปกติมันมีรสอะไรบ้างอ่ะพี่
วานิลาช็อกโกแลตกะทิ ชาเขียวชาไทยสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้
อ๋อ โอ้สตรอเบอรี่หมดเลยเหรอ ที่หลังพี่เอามาเยอะนะ
ประมาณเยอะพี่จะเจอเราปะเนี่ย เราลาดไหม
อ่ะลาดลาด โอ้ my god
พูดกับอาจารย์อะครับ
ครับ
เข้าใจ
แกเวลาตอบอะมันห้วนๆไง
อ่า
อย่างเช่นเราแบบ
เท่าไหร่นะ
อันนี้ครับ10 บาท
บาทโอเค เวลาตอบแบบพยายามพูดครับหน่อย
คือถ้าปกติอะถ้าพูดคุยปกติคือก็จะครับนะแต่ว่าเวลาตอบเงี้ยสมมติว่าอันนี้ก็
ลืมตัวใช่ปะ
มันจะแปลกๆเวลาแบบว่าเราตอบแบบห้วนๆนะแต่ว่าตะโกนตอบมันคือ
มันคือ simile ครับ
simile ครับมันก็จะดูแบบ เออเดี๋ยวคนไปกันละ
โอเคบ๊าย
บ๊ายบาย เราได้ไอติมมากินว่ะทุกคน เดี๋ยวชิมก่อน ก็อร่อยนะ
แบบเวลามาเรียน แต่ว่าเดี๋ยว